สวัสดีครับ บี วาย ช่างตุ้มครับ ครับต่อจากคลิปที่แล้วครับ ที่ผมเปลี่ยน เปลี่ยนแกนพัดลมนะครับ แล้วก็เปลี่ยนแกนสีข้าวไป ก็ตอนนี้เครื่องทำงานแล้วครับ อันนี้สีข้าวใหม่นะครับ ก็เครื่องนี้เป็นเครื่องที่ไฟสุดสายนะครับกำลังไฟจะมาอ่อนกว่าเพื่อนเลยนะ ก็ผมได้มาปรับแต่งหน้าแป้นให้พ่อแต่ก่อนนะครับ ตอนนี้พ่อใช้เครื่องไปแล้วมันแกนมันสึก ข้าวมันเริ่มร้อนไม่เป็นเม็ดนะผมก็เลยมาเปลี่ยนให้ ก็ส่วนใครที่สนใจอยากซ่อมเครื่องนะครับ ก็ติดต่อมาที่เบอร์ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง หก เก้า เจ็ด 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 สอง ครับ ครับ หรือโทรมาสอบถามอาการก่อนก็ได้นะครับ หรือว่าจะปรับแต่งเม็ดข้าวให้สวยนะครับ ก็ฝากติดตามคลิปต่อไปของ บี วาย ช่างตุ้มด้วยครับ สวัสดีครับ แต่ว่าขันแกนมันลงตัวมันเศร้าคมมันก็จะเม็ดงามกว่านี้อีก เห็นว่าขันแกนไหมมันมันบ่ได้มันบ่ได้ปรับอหย่างมากมายครับ
ปรับฮอดเวทีปานนั้นบ่
ครับ รอบสองเขาต้องได้ปรับ